สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันดีนะครับว่าผมใส่ชุดอะไรวันนี้ผมใส่เป็นชุดสายไฮไลท์นั่นเองใครที่อยากมีชุดเท่ๆใส่แบบนี้นะครับแนวไฮไลท์แบบนี้ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ All In Shop เป็นร้านของผมกับพี่อินดาฟเองนะครับบริการขายรหัสราคาถูกมีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันเลยนะครับส่วนใหญ่ทางร้านก็จะลงเป็นแนวสายไฮไลท์ซะส่วนใหญ่เพราะว่าเจ้าของเพจเนี่ยก็คือสายไฮไลท์ <laughs> ไม่ใช่นะก็คือมีแนวสายเติมของผู้ชายผู้หญิงก็มีเหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็น ID ปักธงราคาก็อาจจะสูงหน่อยนะครับตามของในตัวสำหรับใครที่ต้องการใช้เงินแบบเร่งด่วนนะครับทางร้านก็ยังรับซื้อ ID เกม Free Fire อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Free Fire ROV ก็รับเหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นเกม Valorant ทางร้านก็ยังรับเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวเล่นแต่ราคาไม่แพงลองแวะเข้ามาดูก่อนได้ครับผมรับรองว่าถูกใจสายไฮไลท์อย่างแน่นอนเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ลงเป็นสายไฮไลท์ตามในคลิปที่ทุกคนเห็นอยู่นี่เลยนะครับเดี๋ยวยังไงผมขอฝากไว้ด้วยนะครับร้าน All In Shop ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านใต้ล่างคลิปแล้วก็ผมจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากด้วยครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่ใน ID ของ Vigo K2J อีกครั้งครับเช่นเคยครับวันนี้อยู่เกม Free Fire เหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็จะไม่ได้เข้าโซนแต่อย่างใดนะครับแต่วันนี้ก็คือจะไปสุ่มเลขห้องนะครับโดยที่ผมแต่งตัวชุดไฮไลท์เพราะว่าพี่โก้ก็เล่นทั้งสายไฮไลท์เล่นทั้งสร้างห้องใช่ไหมครับนี่เลยแก 4v4 ด้วยเป็นไงจริงๆจะไม่ได้ไป act rank ครับแต่ก็คือจะไปปลอมตัวเป็น K2J อะไรเพราะว่าเสียงผมเหมือนพี่โก้ K2J ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาของคนที่เจอเรากันดีกว่าครับว่าเขาจะมีท่าทีเป็นอย่างไรถ้าเจอพี่โก้แต่จริงๆเป็นตัวปลอม <laughs> โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ก่อนไปรับชมคลิปกันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับท่าทางผมก็อาจจะเปลี่ยนไปตามห้องนะครับท่าแอคอะไรพวกนี้เดี๋ยวเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับทุกคนไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
45 วิ T2J ของจริงไหมเนี่ยพี่
เฮ้ยของจริงว่ะของจริงอ่ะ
อืม
เฮ้ยเวอร์
แต่ยังไม่ได้เปิดไมค์นะเฮ้ยเดี๋ยวผมโชว์ท่านี้ก่อนนี่
ของจริงไหมวะพี่บอล
จังหวะชัดช่าเฮ้ยท่านี้
ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวปักธงเลยดีกว่าไหม
นี่แหละ ตัวจริงเย็ดเคเฮีย เวอร์
โอ้
กูต้องดีใจไหมเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เวอร์
K2J ครับ
เชด FC ครับพี่
ไม่
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ที โดโต
ไม่ไม่ไม่บอสไม่ไม่ซีโฟซีโฟ
ครับ
เอาใช่เหรอ
อะ ซีโฟได้ไง K2J ครับผมเพิ่งลง
ใช่ใช่ จำ
stream มาเนี่ย
จำเสียงได้ครับผมจำเสียงได้ครับ เดี๋ยวผมไปดูในช่องครับ
ไม่ผม K2J ครับ
เขาเจอได้ไงวะเนี่ย
ไม่พี่ พี่ซีโฟ
แต่ผมเพิ่งลง stream มาเนี่ยไลฟ์สดล่าสุดดูยังเนี่ย
ยังเลยพี่วันนี้ยังไม่ดูเลย
โอ้ย FC ตัวจริงปะเนี่ย
FC ตัวน้อย
จบแล้ว
ผม FC ซีโฟ
เอฟซีตัวน้อย
<laughs> มีคนจำได้
ซีโฟซีโฟเอารหัส2J มาเล่น
อ๋อซีโฟผมไม่เคย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ให้รหัสเขาเล่นนะจริงๆอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวพี่ลงคลิปชัวร์
อ๋อโอเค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 ครับเดี๋ยวไปป่วนคนอื่นต่อดีกว่าจำได้
เนี่ยผมจำเสียง
โอเคครับ
ว่ะโอ้จบเลย
จำได้จำได้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
FC พี่
ซีโฟเมืองไทยอ่ะ
<laughs>
โอ้โหเสียดายว่ะเขาจำได้ว่ะ โอเคเลยนี่แอคก่อนแอคก่อนนี่ เจ็ดเอไม่มีใครเปิดไมค์ว่ะไปดีกว่า นี่ห้องนี้เข้าไม่ได้เดี๋ยวผมลองสุ่มในห้องดูนะ 09202296 0920396 เห็นไหมครับทุกคนก็จะเข้ามาแบบนี้เลย แค่ขยับเลขขึ้นลงนิดหน่อยก็สามารถสุ่มเลขทีมได้แล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเจอคนในคอว่ะ
เรียกแค่
ยัดแค่อย่าโดนคนในคอตดสัก70ว่ะ
อะไรนะคนในอะไรนะ
อืม
หึ
ไอคนที่ถือดาบคาตานะสีแดงอ่ะเออเมื่อกี้สีฟ้าตอนนี้สีแดงละ
อ๋อมันเปลี่ยนสีได้เนี่ยมันเปลี่ยนสีได้
ใช่ใช่อย่าโดนตดสัก70ว่ะ
โอ้ เดี๋ยวไม่ทีแรกผมเข้ามาพี่พูดว่าอะไรนะคนในอะไรนะผมฟังไม่เข้าใจอ่ะขออีกรอบได้ไหม
คนใน
คนในใจมั้ง
คนในแคลน
อ๋อคนในแคลนเป็นคนที่ไหนกันครับเนี่ย
ไม่คนในคอจังหวัดตาก
อ๋อพี่เป็นเพื่อนกันปะเนี่ย
อะไรนะ
เป็นเพื่อนกันปะเนี่ยสองคนเนี่ย
ใช่ใช่
แน่กดเลยเทิดกดเลยกดเลย
กดเลยเหรอแรงผมไม่ได้เล่นนะดิจริงๆเนี่ยผมมาหาเล่นสร้างห้องหนึ่งหนึ่งเนี่ย
เล่น เฮ้ยยัดโด
เอ้ย
มาดิมาดิอย่าลองบ้างเออ
พี่มีบัตรเปล่าผมไม่มีบัตรนะ
มีแต่ว่ามีบัตรสีฟ้า
อ๋อบัตรสีฟ้าโอเคงั้นไว้ก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวพี่ไต่แรงไปก่อนดีกว่าไปหา
อ่ะแอปไปก่อนเดี๋ยวสร้างให้ไม่เป็นไร
เอาแน่ใจนะ
อืม ลองดู ลาแอดด้วยดิถ้าสร้างเสร็จเราจะ ให้
โอเคครับโอเคครับ
รับแป๊บนะ เคเอสตรงเนี้ย
เฮ้ยคอนเทนต์หลักเราคือสุ่มในห้องแต่เราจะไป1-1เอาไว้ก่อนก็ได้มั้งเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันผมสุ่มในห้องต่อดีกว่า
ฮัลโหลครับ
โหลครับว่าไงเหรอครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กด
คืออะไรสวัสดีครับสวัสดีครับ ออกมา ไม่ได้เล่นนานด้วย บอกตรงโอ้โห ต้องรอซื้อปืนนู้นนี่ โอ้โหซื้อกระบอกเดียวคือไอวอลก็ไม่ได้ซื้อเลยเยสบัตรฟ้าว่ะ บัตรฟ้านี่คือระยะนี้คือยิงได้เลยไหมเนี่ยอ๋อยิงได้เลยยิงได้เลย ต้องแบบค่อยๆยิงอะนะต้องค่อยๆยิง M500 อะมันต้องแบบใจเย็นๆไง คือคลีนอะ เฮ้ยเชิงตึงว่ะ
First blood.
เชิงตึงว่ะเชิงตึงว่ะ
First blood.
โอ้โหดูดิลูกซองแบบสองกระบอกอ่ะ โอ้โห
First blood.
ไม่โดนเลยนะ จังหวะโคตรดี โอ้โห รู้เลยเหรอลูกพี่ เนี่ย มา โอ้แบบ ดูดิคืออะไรอ่ะ
First blood. First blood.
จะรีบจบให้ไวนะครับ
Okay. First blood.
โดดสับมาเลย
First blood.
สักทีเหอะ
เฮ้ยใครเชิญใครมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครเชิญใครมาเนี่ย
ใครวะ
โคตรเฟี้ยวเงาะเลย
ใครไม่รู้จักนะ
อุ้ยผมรู้จักใช่ที่ไหน
ได้หรือเปล่า
เออ
กำลังจะฝัดดีกันเลย
ตัวจริงหรือเปล่าเออน่าจะตัวจริงแล้วแหละ
แกนมาสเตอร์โอ้โหย
สวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรกันนะครับนี่
อ่า เป็น
เฮ้ยเล่นในทีวีด้วยแม่งโคตรเฟี้ยว
ในคอมไม่ใช่ทีวีในคอม
เอาในคอมเหรอ
ใช่ครับ
เออคาตานะมันบั๊กเหรอวะมันเปลี่ยนสีได้ด้วย
ไม่บาร์กมันเปลี่ยนสีได้
นี่ไม่เล่นเหรอก่อนเลยครับโอ้โหพี่อุ้ยระดับแกนมาทีต้องเฟี้ยวเงาะหน่อย
โอ้โหมันจะเจอ อยากเจอตึงไปเลยพี่อยากเจอตึงไปเลยพี่
โอ้โหเป็นคน
โอ้ฟังไม่รู้เรื่องเขาเหมือนเขาจะเล่นแรงอะไรอย่างงี้ อ่ะเดี๋ยวผมไปคุยกับคนที่เขาหนึ่งหนึ่งกับผมกันสวัสดีครับพี่บ่าว
โอ้โคเวอร์
ฮะ <laughs> อ๋อโคตรเวอร์เหรออ๋อขอบคุณมากครับ
อย่า อย่าแล้วฮะอย่าแล้วฮะ
ครับครับครับเล่นขำๆสนุกสนุกพี่ชาย โอเคนะครับพี่ชายเดี๋ยวผมมา ไปละ
สู้ไม่ได้
ฮัลโหล ครับความเนี่ย
อะไรนะครับ
พี่ผมอยากลองหนึ่งหนึ่งกับพี่อะพี่เล่นในความ
หนึ่งหนึ่ง
ใช่
ขอเหตุผลหน่อยทำไมถึงท้าหนึ่งหนึ่ง
อ๋อผมอยากเล่นผมอยากหนึ่งหนึ่งกับคนเล่นในความอะ
เอาแล้วมือถือหนึ่งหนึ่งกับมือถือไม่ได้เหรอ
หนึ่งหนึ่งกับมือถือมันไม่โหดเท่าไหร่อยากหนึ่งหนึ่งกับคนบ้าง
อ๋อ นี่คือเหตุผลใช่ไหม
ปกติหนึ่งหนึ่งกับ อะไร
อ๋ออันนี้คือเหตุผลที่ส่วนใหญ่แบบว่าโดนท้าบ่อยไงโดนท้าแบบหนึ่งหนึ่งเมื่อกี้ก็ไปเล่นมา
ใช่
อันนี้เรามาท้าพี่อีกละแล้วเองรู้ไหมเนี่ยว่าพี่เป็นใคร
อ๋อ ไม่รู้ครับ
โอ้โหไม่รู้จักได้ไงเนี่ยเอ็งไม่เคยดู stream พี่เลยเหรอ
พี่เป็น พี่เป็นคนดังเหรอ่ะ
ไม่คนก็คนทั่วไปนี่แหละเดี๋ยวพี่ก็ stream เกม Free Fire ไง
ตีมเกม Free Fire เฟซซ่องอันเฟซพี่ชื่ออะไรอะ
อ๋อชื่อ K2J ครับ
เคดูจีไม่เคยดูอ่ะผมดูแต่อันเฟซอย่างอื่น
อ๋อแล้วคนจังหวัดไหนครับเนี่ย
อ๋อผมเป็นคนลาว
คนดูยัง K2J อ่ะในเพจอ่ะ
ไม่เคยดูอ่ะ
โอเคไม่เคยดูก็ไม่เป็นไรนะอย่าลืมไปดูได้ล่ะช่อง
ครับ
K2J
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมจะไปดู
ครับผม นี่พี่มีอะไรให้ดูด้วย
เย็ดเฮ้ย
ติดตาม
เอาเรื่องวะ
นี่ไง อะไรนะครับ
ปกติโอเคค่ะ
รับแอดผมหน่อยดิ
ได้ครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับน้องชาย
เอ้ย โอเคค่ะ
ไม่ได้ 1-1ด้วยนะแบบเพิ่งเล่นมาเองอ่ะขี้เกียจเล่น
ขอบคุณค่ะพี่
โอเคครับผม
ฮัลโหลครับเล่นเปล่าครับเออพี่เล่นเปล่าครับเดี๋ยวผมกดเลยนะครับ
ยังไม่เล่นนะครับ
เอาทำไมพี่เล่นด้วยกันปะ
ยังไม่เล่นนะครับ
ไม่เล่นก็ออกไปเลยครับ
โอเคครับ
โอ้ทุเรศจัด
เฮ้ย
หวัดดี
เค
เฮ้ย
เจ็ดโคตรเท่โคตรเอาอ่ะ
เฮ้ยพี่โก้
พี่โก้
เฮ้ยรู้จักกูด้วยเหรอ
พี่โก้นามึงอ่ะไอ้ตาพี่ซีโฟ
พี่โก้
เดี๋ยวพี่ซีโฟ
ผม
อ่าใช่เหรอ
K2J ครับ
เออพี่ซีโฟพี่ซีโฟพี่ทำคลิปเหรอ
ใช่ครับผม K2J
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
ผมติดตาม
พี่เดี๋ยวผมรออยู่ผมรอ
ก่อน
ว่า
ดูอยู่เลยเนี่ย
พี่ซีโฟ
เฮ้ย
พี่ซีโฟ
โอ้ยใจเย็น
เอาไม่แป๊บนึงพี่โฟกดรอเขากดใหม่พี่กดใหม่สิ
อ่ะเราพี่ซีโฟเดี๋ยวผมขอ
K2J ผม K2J
อ่านคลิป
เฮ้ย
เดี๋ยวผม stream เมื่อไหร่เช้าเนี่ย
เราแอกพร้อมกันแอกพร้อมกันแอกพร้อมกัน
เอาไปนะ
กัน
1 2 3
หนึ่ง When you read your speech, it's tiring. Enough is enough. I'm covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la la. I'm turning up the volume when you speak. 'Cause if my heart can't stop it, I find a way to block it. I go.
พี่ซีโฟ
ไอ้เหี้ย
พี่ซีโฟ
ครับผมว่าไงครับน้องชาย
เอาใหม่พี่
พี่ ผมขอถ่ายคลิปหน่อยแป๊บนึงกด
ได้ครับได้ครับเอาแล้วรู้ได้ไงวะ แล้วไหนบอกเสียงเหมือน K2J
ผมรู้เหมือนกันพี่เสียงไม่ได้ผมดูพี่อยู่เมื่อคืนอ่ะ
โอ้โห โอเคครับ
ตามพี่เขาตั้งแต่จาก
ทำคลิปจะทำคลิปอะไรกันอ่ะ
แล้ว แล้วอ่ะ
เชี่ยเจอคนดัง
ที่มาหลายปีแล้วเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
อันนี้จะทำคลิปอะไรกันอ่ะ
ฮัลโหลพี่มาครับเลยคลิปแอค
ก็จะมาลงแรงครับ
ไม่อีกคนนึงบอกว่าจะทำคลิปด้วยอ่ะ
ผมกดอัดคลิปแล้วเดี๋ยวกดท่าพร้อมกันท่าที่นับเลย
ครับ1 2 3
เย้ กูเจอแล้วเ
เอเอาเรื่อง
ไอ้เหี้ย
จอ
เหี้ย
ผมเห็นท่านี้โคตรบ่อยเลยเนี่ยเขาชอบกดกันใช่ไหม
ใช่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 
เออมันก็เท่ดีนะ
กดเตกดเต
โอ้โหรู้คนรู้ตลอดเลยอ่ะเข้ามาแล้วแบบ
ตอนนี้พี่ stream อยู่ไหมครับเนี่ย
อ๋อไม่ได้ stream ครับไม่ได้ stream ครับ stream อยู่ครับเพจ K2J
เฮ้ย
ไม่จริงนะไม่จริงนะร้านนี้
เอาไม่จริง
ไม่จริงนะ
ไม่ก็ตอนดึกๆไง
ไม่จริงนะ
K2J เขา stream
ใช่ใช่ใช่พี่
ครับขอบคุณมากครับโอ้โหว่าจะเข้ามาปั่นซะหน่อยไว้เจอกันไว้เจอกันในคลิป
ทีแรกผมนึกว่าพี่โก้
โอเคพี่โอเคพี่เจอกันพี่
เดี๋ยวไปห้องอื่นต่อขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผม
พี่มานาน
ไป
ตัวจริงหรือเปล่าพี่
จริงครับตัวจริงครับ K2J ตัวจริงครับนี่
ครับพี่ผมเป็น FC พี่เลยนะครับ
ดู stream ทุกวันป่ะเนี่ยเราเนี่ย
ดู stream ทุกวันแล้วครับพี่ผม
stream ล่าสุดดูไปยัง
ตอนเช้าผมยังไม่ดูเลยครับพี่ตอนเช้าผมยังไม่ดูเลยครับ
อ๋อแต่ว่าเคยดูใช่ไหม
แต่ผมดูพี่ stream ทุกวันเลยครับ
สุดยอดเลยขอบคุณมากครับเฮ้ยเรายังไม่นอนเลยเนี่ยหรือว่าตื่นเช้า
ผมตื่นเช้าครับพี่
ตื่นเช้าโอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามกันเดี๋ยวผมมาอันนี้ไงทักทาย FC หน่อยเข้าไปเนี่ยมาทักทายอย่างเงี้ย
ครับครับครับผมเป็น FC พี่นะครับ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวปักธงให้
ขอบคุณครับพี่โอ้ตัวจริงเสียงจริงเลยอ่ะนี่
โอเคครับเดี๋ยวไปห้องต่อไปก่อนนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่
ว่าเล่นคอมว่ะเฮ้ยเลือดตึงเว้ย
K2J เว้ย K2J เว้ย
ปักธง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 
เขาคงไม่แอดไอโฟนละเมอเพ้อฝันเลย
เฮ้ย
เห็นไหมกูว่าละปักธงไอ้ห่า
ปักธงปลอมว่าทำไมมันหมดเร็วอย่างวะไอ้เหี้ย
ไหน
ปักธงปลอม ปักธงกอล์ฟ
วันนี้กูไม่เห็นคนดังวะเนี่ยฝากเฟซนั่นดิ
ฝากเพจไปเอาฝากเพจที่ช่อง YouTube เลยนะ
K2J ตัวจริงตัวปลอมมันไหนไอ้เหี้ยกูตรงหมวก F หลุดอะ
120 ดาวเล่นในคอมถ้ากูมีบัตรกูจะลองอยู่นะลองเชิงอยู่นะ
เย้แกน120 ดาวไอ้เหี้ยตึงจ้า
มึงชมหรือมึงด่าไปเนี่ย
ไม่รู้
อยากเล่นสร้างห้องว่ะมีใครมีบัตรบ้างวะ
ไม่รู้
ห้องเมื่อกี้คือผมไม่ได้กดเปิดไมค์เลยนะครับก็คือผมเข้าไปฟังเขาคุยกันเขาบอกให้ปักธงผมว่าปักธงแล้วเขาก็จะชวน1-1ซึ่งวันนี้จะมาสุ่มเลขห้องผมไม่ได้จะมา1-1จริงๆ1-1ไปแล้วห้องนึงจากคลิปที่เพื่อนๆเห็นไปนะครับก็คือขี้เกียจ1-1แล้วอะก็เลยกดออกมาเลยแต่เขาบอกจะตบหมวก F หลุดด้วยนี่ ต้องให้พี่โก้ k2j ดูคลิปนี้ซะแล้วผมว่า <laughs> โคตรปั่นโอเคครับเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ก็เห็นยืนห้องคนเดียว
เหงาอะดิ
ผมเหรอ
เหงาเหงา
อ๋อแล้ว ไม่ได้เล่น rank เหรอครับหรือว่าไต่ rank อะไรแบบนี้
ไม่มีปัญญาขึ้นหรอกครับ
ไม่มีปัญญาขึ้นแต่อยู่ rank Diamond ใช่ปะเนี่ย โอ้ rank แดงแล้ว rank แดง1 2 3 4 rank แดงทั้ง4ครั้งบอกไม่มีปัญญาขึ้น
เพื่อนไต่แรงให้
เพื่อนไต่ rank ให้ไต่เอ้ยเพื่อนไต่ให้4 season เลยเหรอแล้วหน้าสังเขปนี่คืออะไรอะอยู่ข้างๆเธอเสมอนะนี่ให้ใครหรือเปล่า
ไม่มีหรอก
ใช่เปล่าเก็บไว้บอกคนที่แบบอันนี้เปล่าแอบชอบอะไรอย่างงี้เปล่า
ไม่
แล้วมีแฟนยังเนี่ย
แบบผมหรือจะมี
นี่เล่นในมือถือปะ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ในมือถือครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อแก้ม
แก้มอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
16
16อ๋อผมชื่อโก้ครับ
เล่นในคอมเหรอ
ใช่ครับ
แบกแรงหน่อย
แรงมันจะกดห้องเจอแล้วผมก็อยู่3,200นี่หว่า
มันจะเจอบอทใช่ปะ
ใช่ใช่แต่มันเจอห้องยากอยู่อ่ะมันเจอห้องนานอยู่ถ้าไม่ทำแบบพวกบั๊กคอมอะไรเงี้ยเคยเห็นเขาทำกันไหมพวกบั๊กคอมอะไรเงี้ย
เคย
แต่เขาบอกว่าโดนแบนเนี่ยแต่นี่ไม่โดนแบนเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ทำเลย
แล้วมันจะเจอไหม
อ๋อถ้าไม่ได้ทำไม่รู้ก็เจอยากอยู่แต่ถ้าทำบั๊กคอมก็เจอง่ายเจอเหมือนมือถือเลย
ใช่หรือ
ใช่ใช่
เป็นเด็กดีเป็นเด็กดี อ๋อพี่อายุ15
ไม่ใช่แล้วๆไม่เชื่อหรอก
เอาจริง ทำไมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
15จริง อ๋อก็จริงเราไม่รู้จักพี่เหรอเนี่ย
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเหรอเสียดายจังจริงๆถ้ารู้จักเนี่ยแจกเพชรเลยเนี่ยพอดีว่าเพชรมีในตัวเยอะไงถามว่าแบบเจอคนรู้จักว่าจะแจกเพชรซะหน่อย
พี่คือใครอ่ะ
คือ k2j ครับ
ไม่มีปักธงแอคอีก
ขอโทษขอโทษ แหมเอาหล่อหน่อย ได้ครับ
เยสกูเจอคน stream เกมวะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับเพจ K2J ครับ
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโก้ไงครับ
ชื่อโก้ stream เกม
ใช่ครับ
กูเคยเห็นเหรอวะกูเคยปะวะ
จะมันผ่านแหละเอาแล้วไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเลยเหรอ
ก็มีนั่นแหละแต่จะเล่นโซนไง
อ๋อ เล่นโซนหาหนุ่มๆเล่นโซนว่างั้นก็คือยืนรอแบบรอหนุ่มเข้ามาแล้วก็ตะครุบเหยื่อ
เปล่าเราเข้าไปหาเขาเอง
อ๋อ
โอ้ของแท้ตัวนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
ครับ
ครับน้องแก้มสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะจำผมได้ไหนบอกว่าเสียงเหมือน k2j คนคอมเมนต์เข้ามานี่น่าจะแกล้งผมอะเนี่ยผมก็เลยลองไปสุ่มเลขห้องดูสรุปคนจำได้หมด หรือว่าบางคนเขาก็รู้จักทั้งสองช่องอย่างนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้โอเคครับหวังว่าเพื่อนจะชอบกันนะครับคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องซีโฟเมืองไทยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ซีโฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับ part นี้บ๊ายบายจุ๊บๆไปเด้อ